และในตอนนี้นะครับเราก็จะมาเรียนรู้การทดสอบสิ่งที่เรียกว่าการทดสอบทวินามนะครับหรือ Binomial Test นะครับซึ่งใช้ทดสอบนะครับตัวแปรนะครับที่มีค่า 2 ค่านั่นคือค่าที่นะครับเป็นเหมือนกับใช่ไม่ใช่เห็นด้วยไม่เห็นด้วยนะครับหรือว่าเท่าไม่เท่าอะไรแบบนี้นะครับและต้องเป็นตัวแปรที่มีมาตรวัดระดับ nominal scale หรือนามบัญญัตินะครับโดยเราต้องกำหนดสัดส่วนที่คาดหวังไว้ด้วยตัวเองก่อนแล้วไปเทสว่าตกลงมันเป็นไปตามนั้นไหม นะครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติข้อนี้นะครับ ครูตั้งสมมติฐานว่าเพศชายและเพศหญิงนะครับ น่าจะมีสัดส่วนที่ไม่แตกต่างกัน นั่นคือครูตั้งไว้ว่าชายและหญิงมันต้องเท่ากับร้อยละ 50 50 ชายและหญิงเนี่ยนะครับมันอะไรครับมันเท่ากับ 50 50 นะครับนั่นก็คือสมมติฐานว่าคือ S0 ก็คือ S0 ก็คือเท่ากับ 50 นะฮะ ดังนั้นเรามาดูกัน นะครับ เราก็ไปที่ SPSS นะครับตัวโปรแกรมของเรานะครับ เราก็ดูตรงนี้นะครับ ตัวโปรแกรมของเรานั้นนะครับ มีข้อมูลไหมนั่นคือนี่ไงนะครับมีข้อมูลด้านเพศ ดังนั้นไปเลย analyze นะครับ Binomial test ไม่ยากไปที่ non parametric test นะครับ ไปต่อที่ legacy dialogs นะฮะและจบที่ binomial นะครับ มาดูกัน ตัวนี้นะครับหน้าตา default จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เราก็เอานะฮะตัวแปรที่เราต้องการขึ้นเพศตรงนี้นะใส่เข้าไปในช่องนี้นะครับ และอย่าลืมทุกครั้งกำหนด test proportion ไว้ตามสมมติฐานของเรา เมื่อสักครู่สมมติฐานเราตั้งไว้ว่ามัน 50 นะครับ ดังนั้นก็ใส่ไว้เลยว่า 50% 0.50 และกดโอเค นะครับ วิธีการแปลผลก็ไม่ยากแล้วครับ เราก็ก๊อปตารางนี้ปั๊บเข้ามานะครับ นั่นคือทั้งค่าจำนวน ค่านะครับตัวร้อยละนะฮะค่ามาตรฐานและสุดท้ายตัวนี้ที่สำคัญเลยนะครับ นั่นคือ exact sig หรือค่า p value ใน SPSS นั้น p value เขาจะใช้แทนกับว่าค่า sig นะครับหลายครั้งก็ก๊อปมาปั๊บนะครับและมาดูเลยว่าตกลงแล้วต้องมาเทียบกับค่าอะไรครับนัยยะสำคัญทางสถิตินั่นเองที่เรากำหนดไว้ที่จุด 05 ซึ่งเมื่อสักครู่ค่า p value นั้นมันได้เป็นจุด 803 ซึ่งแน่นอนว่ามันมากกว่าจุด 05 นะครับ ดังนั้นเมื่อมากกว่าจุด 05 คือยอมรับ S0 นะฮะ S0 อย่างที่บอกก็คือว่าสมมติฐานว่างมันจะต้องเป็นสมมติฐานที่มีเครื่องหมายอะไรครับ เท่ากับเสมอนะครับ ดังนั้นมันก็คือว่าเพศชายและสัดส่วนมีสัดส่วนที่อะไรครับที่เท่ากัน คือไม่แตกต่างกันนะครับ คือ 50 50 มันเท่ากับ 50อ่ะนะฮะ ดังนั้นตัวนี้มันยอมรับสมมติฐานว่างก็คือยอมรับว่ามันเท่ากัน ยอมรับว่ามัน 50 50 ดังนั้นเราก็เลยสรุปได้ว่าเพศชายและเพศหญิงนั้นจึงมีสัดส่วนที่ไม่แตกต่างกัน และอย่าลืมว่าต้องใส่ไว้ด้วยว่าอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับจุด 05 เพราะมิฉะนั้นเราจะไม่ทราบว่าเราเทียบ p-value กับค่าอัลฟาที่เท่าใดนะครับ แต่สมมติครูไม่อยากจะนะครับไม่อยากจะตั้งไว้ที่ 50 แล้วครูว่าเอ้ยนะฮะตั้งสมมติฐานใหม่ข้อดีกว่าว่าสัดส่วนของเพศชายและหญิงนั้นนะฮะมีสัดส่วนที่ 70 หรือ 70-30 นั่นคือชาย 70 หญิง 30 มันจะเป็นไปตามนั้นหรือเปล่านะครับดังนั้นสมมติฐานว่าง S0 ของเราก็คือชายเนี่ยอยู่ที่ 70 หญิงอยู่ที่ 30 นะครับคือชายเท่ากับ 70 หญิงเท่ากับ 30 นะครับ ดังนั้นเรามาดูกันว่าใช่หรือเปล่านะครับเราก็เช่นเดิมไปที่นะฮะตัวโปรแกรมของเรา Analyze นะครับไปที่ Non-parametric Test นะครับและอะไรครับ Legacy Dialog ไปที่ Binomial นะฮะใช้เพศเช่นเดิมแต่ Test Proportion จาก 50 ผู้เปลี่ยนไปที่ 70 เพราะชายมัน 70 มันเป็นตัวแปรแรกนะครับชาย 70 หญิง 30 จริงหรือเปล่ากดโอเคเข้าไปนะครับและในได้ตารางใหม่เข้ามานะครับก๊อปตารางนี้ปั๊บเข้าไปเลยในตรงนี้นะครับเพื่อที่จะแปลผลนะครับนั่นก็คืออะไรนะครับเพศความถี่สัดส่วนมันยังคงเดิมเพราะข้อมูลเดิมแต่ครูปรับค่ามาตรฐานเป็นจุด70พอเป็นจุด7ปุ๊บค่าซิกเหลือจุด000คือน้อยกว่าจุด05นะครับน้อยกว่าจุด05คือปฏิเสธ S0 ปฏิเสธว่ามันไม่ได้เท่ากันนั้นแล้วนะครับการที่บอกว่าชายและหญิงนั้นชายเท่ากับ70 30นะครับแต่อันนี้มันปฏิเสธ S0 ดังนั้นตรงนี้นั่นหมายความว่านะฮะ เพศชายและเพศหญิงนั้นนะครับมันอยู่ที่ร้อยละ70หรือเปล่าสัดส่วนเพศชายและเพศหญิงต่อเพศหญิงนั้นจึงอะไรครับจึงไม่อยู่ที่ร้อยละ70นั่นเองอย่างมีนัยสำคัญที่ระดับจุด05นะครับนั่นคือมันปฏิเสธสมมติฐานว่างปฏิเสธที่ว่าสัดส่วนของอันเนี้ยเท่ากับ70นะฮะเมื่อปฏิเสธก็คือไม่เท่ากับเพราะค่าซิกหรือค่า p value มันน้อยกว่าจุด05นั่นเองจึงสรุปว่าชายและผู้หญิงไม่ได้อยู่ที่ 70-30 นั่นเองครับ